สวัสดีครับพบกับ Pangpond เล่นเกม LINE Rangers นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดกาชาใน ID สาวๆนะครับ มา รับตั๋วก่อนเลย ก่อนอื่นรับกบก่อนเลย ผมจะเปิดหา power อีกรอบเพราะว่าอยากตีค่าพรสวรรค์ให้ power นะครับ ดี รอดูนะครับดี ค่าพรสวรรค์ให้ power ผมต้องหามาให้ได้อีกหนึ่งตัวหรือก็สองตัว คลิปนี้ผมอัดไว้ล่วงหน้านะครับแต่ว่าผมจำวันที่ไม่ได้ว่าผมอัดไว้ตอนไหนอัดคลิปวันศุกร์ครับ นี่เพิ่ม rate คู่เทพแล้วก็คู่รองมาแล้วส่วนเกียร์โอ้โหเหลือเชื่อ เป็นเกียร์ชิ้นนี้ครับ ผมมองว่าเกียร์ไม่ค่อยไม่พูดผิด ผมมองว่าเกียร์ชิ้นนี้เก่งมากเลยครับเกียร์สองคู่นี้เก่งมาก แนะนำให้เปิดหาเลย มาขอ power อีกหนึ่งตัว ขอ power นะ แต่ไม่ได้ครับ การจะเปิดได้อีกหนึ่งตัวดิผมว่ามันลำบากมากเลยครับ แต่ว่าเพื่ออยากให้ power เก่งผมก็ต้องเปิดหาครับ มาเลย ผมว่าไม่ถึงกล่องการันตีแน่ โอ้โหไม่ได้เลยครับ เปิดเกียร์ดีไหมเนี่ย เฮ้ยเก็บ ruby ดีกว่า เก็บ ruby ดีกว่าไว้เปิดเดือนหน้าดีกว่าด่านรถไฟผมจำได้ว่า ID นี้ผมยังไม่เล่นเลย จำได้ว่า มา power ขอ power หน่อยพี่ power power โอ้โห พอเปิดรอบสองปุ๊บเปิดยากมากอ่ะ มาขอ power เธอขอแหละขอ power อีกตัวหนึ่ง มาหรือออกมาสองตัวก็ได้ปะ โอ้ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วโอ้โหฮิเมะ ขอ power หน่อยพี่ขอ power หน่อย โอ้โห ถ้าได้ power ดิโหดเลยครับงานนี้ ผมจะเปิดแต่ตัวผู้หญิงครับแต่ผู้ชายผมจะไม่เปิดหาไอดีนี้ เล่นแยกแล้วโอ้โห มาขอ power ครับ power ผมไม่อยากใช้ตัวกระชากใน ผมไม่อยากแลกตัวกระชากในนู้นเลยเผื่อมีโคโลโบตัวผู้หญิงตัวอื่นที่ผมชอบอยู่ ไม่อยากใช้เลย โอ้โหมูลชุดฟ้า เฮ้ยผมว่าเกลือมากเลยนะรอบนี้ เอาจริง ผมเปิดแล้วเกลือมากเลยมาเลย ขอให้ได้เถอะ มา บาวนี้ ไม่กิ่งเลยฮะ มา ขอ power ครับ power ออกมา โอ้โหเกลือกินแล้วงานนี้ มาเลย ได้ไหมโอ้โห เหลือ20กว่าใบ ผมว่าใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยผมว่าทำแบบนี้ไม่คุ้มแน่เลยอ่ะ การจะเปิดหาตัวซ้ำอีกรอบนึงอ่ะ ผมว่าไม่คุ้มแน่เลยยกเว้นว่าจะไปเปิดหา Ranger ตัวใหม่ๆเดือนใหม่ คือถ้าเป็นไม่ได้อย่าทำตามนะครับพวกสายฟรีนี่ ไม่คุ้มอ่ะเอาจริง เปิดไม่ออกเลยอ่ะพอจะเปิดได้รอบสองเปิดไม่ออกเลย เนี่ยดูดิ โอ้ไม่ออกเลย หูเศร้ามากอ่ะ power โอ้โห หมดตัวแล้วมั้ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวไปเก็บเอาแล้วรอเปิดโคโลโบเดือน10เผื่อเป็นโคโลโบรักพิชิตโลกมา ในเดือน10และเดือนธันวาเผื่อเป็นโคโลโบที่ผมชอบด้วย คือไอดีนี้จะเล่นแต่ตัวผู้หญิงนะผู้ชายจะไม่เล่น มา โอ้ มารอบสุดท้ายแล้วขอ power เดินขอร้องเลย อุ้ยพอเพิ่ม rate คู่เทพปุ๊บนี่ เกลือมาก ผมพูดตามตรงนะอันนี้พูดตามความรู้สึกผมเลย เกลือมากอ่ะ มาเลย โอ้โห